สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา ชมบอนชนิดหนึ่งที่เราเชื่อว่าหลายๆคน น่าจะมีเก็บไปแล้วนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่ทันได้เก็บตัวนี้ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าเลมอนไลม์ค่ะ เลมอนไลม์เป็นบอนกลุ่มโคโลคาเซีย โคโลคาเซียก็คือเป็นบอนที่ สามารถปลูกเลี้ยงในน้ำได้แล้วก็ จะมีไหลหรือมีหน่อ ออกมาที่โคนของลำต้น ส่วนที่มาของชื่อเลม่อนไลม์ก็มาจากสีของบอนตัวนี้ค่ะ เลมอนก็คือมะนาวชนิดหนึ่งที่มีเปลือกเป็นสีเหลืองเวลาที่สุก ส่วนไลม์ก็คือมะนาวไทย ที่มีเปลือกเป็นสีเขียวนะคะ ก็เลยเป็นสองชื่อว่าเลม่อนไลม์เพราะว่าเขาจะมีทั้งความเหลืองแล้วก็ความเขียวอยู่ในใบ ก็คือเป็นไม้ด่างชนิดหนึ่งอะค่ะ เป็นบอนด่างชนิดหนึ่งที่แต่ละใบที่งอกออกมาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ลักษณะอีกอย่างหนึ่งของเขานอกจากสีเหลืองกับสีเขียวที่ตัดกันเป็นลวดลายอย่างสวยงามแล้วก็ สะดือของเขาจะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ หูใบทั้งสองข้างฉีกลงไม่ถึงสะดือ และที่ก้านใบ จะเป็นสี ม่วงดำแล้วก็มีลาย ค่ะ จริงๆเขาต้องปลูกในน้ำเนาะแต่ว่าที่ร้านเราถนัดปลูกบนดิน แต่ก็จะเห็นหน่อของเขาอะค่ะ เกิดเยอะแยะไปหมดเลย เพราะนั้นถ้าเลี้ยงในน้ำเนี่ยต้นอาจจะโตกว่านี้นะคะ บอนตัวนี้น่าเก็บนะคะ ราคากำลังมาแล้ว เป็นที่จับตาและเป็นที่สนใจของหลายๆคนที่เก็บเข้าแคตตาล็อก แต่ยังไงก็ยังถือว่าราคาไม่ได้แรงมากค่ะ ก็เอามาให้ได้ดูกันว่าถ้าใครยังไม่มีตัวนี้ ก็ลองหาเก็บกันดูนะคะ ถ้า ยังไงที่ร้านก็พอมีแบ่งจำหน่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากนัก วันนี้ฝากเป็นคลิปสั้นๆค่ะกับบอน เลมอนไลม์นะคะ เจ้ามะนาวน้อยสีสวยน่ารักน่าเอ็นดู ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายให้ลูกง่ายลูกดก วรากรสมุนไพรก็ขอบคุณมากค่ะ